ในหัวข้อข่าวดูไบได้เนรมิตเมืองใต้น้ำ Deep Dive Dubai ทุบสถิติกินเนสบุ๊กซึ่งเป็นสระน้ำที่ลึกที่สุดในโลก ไปตื่นตาตื่นใจกับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของดูไบสระน้ำลึกที่สุดในโลกส่วนหนึ่งของเมืองใต้น้ำขนาดใหญ่ที่เตรียมเปิดตัวในเดือนนี้ ดูไบเป็นนครใหญ่ที่สุดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าของสถิติที่ตั้งตึกระฟ้าสูงที่สุดในโลก และก็มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว ล่าสุดก็ยังได้รับการบันทึกกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาในฐานะเจ้าของสถิติสระน้ำสำหรับดำน้ำที่ลึกที่สุดในโลกอีกด้วย โดยเป็นส่วนหนึ่งของ Deep Dive Dubai เป็นเมืองใต้น้ำขนาดใหญ่ที่จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของดูไบด้วยที่ว่ามันมีความลึกถึง หกสิบ เมตร จึงทำลายสถิติสระว่ายน้ำและศูนย์ดำน้ำ Deep Spot ของโปแลนด์ที่มีความลึก สี่สิบห้า เมตร สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่าสระว่ายน้ำในร่มแห่งนี้จุน้ำจืด สิบสี่ ล้านลิตร ซึ่งเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิก หก สระที่ตั้งอยู่ภายในอาคารรูปหอยนางรมบนพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร Deep Dive Dubai ประกอบไปด้วยอพาร์ตเมนต์ร้างให้นักดำน้ำเข้าไปสำรวจหรือเล่นพูลในบริเวณอาเขตที่มาพร้อมกับระบบแสงสีเสียงสุดล้ำเพื่อสร้างบรรยากาศที่แตกต่างทั้งยังมีคอร์สดำน้ำสำหรับผู้ที่เริ่มต้นและก็ขั้นสูงไว้ให้บริการอีกด้วยสำหรับความปลอดภัยมั่นใจได้กับกล้อง ห้าสิบหก ตัวทุกมุมกับมีอุโมงค์ออกซิเจน Hyperbaric Chamber ที่จุได้ สิบสอง คนในกรณีฉุกเฉินด้วย